สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี เอกนะวันนี้เอกจะมารีวิวนะหกล้อ เอฟ ซี เก้า เจ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงนะพร้อมเครนสามตันนะ รถปีหกหนึ่งนะสภาพสวยพร้อมใช้งานนะ พร้อมเครนสามตันสี่ปลอกนะ รถเดิมๆนะสีเดิมทั้งคันนะ รถแท้ห้างนะจดทะเบียนปีหกหนึ่ง ใช้น้อยฮะวิ่งไป ห้าหมื่นกว่าโล นะ สภาพเครนสวยๆนะสี่ปลอก นิ่ม นะ ยางเต็มนะสภาพสวยๆเดิมๆอ่ะยกหัวดูเครื่องหน่อย นะรถเดิมๆ พร้อมเครนสวยๆฮะ แซด อาร์ นะ เครื่องสวยๆรถเดิมๆรถสวยๆ ใหม่เลี่ยมๆนะรถสวยๆเดิมๆอ่ะหัวลงเดี๋ยวเราลองมาดู สภาพเครนนะ เครนก็ขาสวยเข้าออกนิ่ม นะเดี๋ยวลองมาดู ไปไหนเลี่ยมเลยฮะรถสวยๆนะปีหกหนึ่ง รถแท้ห้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงตัวนี้ ไม่แท้นะฮะวิ่งไปห้าหมื่น เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบห้ากิโลนะ รถสภาพสมบูรณ์ พร้อมใช้งาน เอแบ็กตัวนี้ เดี๋ยวเราลองไปดูสภาพ เครนกันดู เครนก็นิ่มนะเครนนิ่มๆ ขึ้นลงนิ่ม สี่ปอกตัวนี้นะฮะ นิ่มๆ สวยๆ อ่าเห็นสวยๆสี่ปอก บูมสวยๆนะ ตรงตรงเป๊ะ ยาวเลยครับ นะ สวยๆ ส่วนในตัว เหล็กเสริมด้านหน้านะถอดได้นะเป็นน็อตถอด ถ้าลูกค้าท่านใดอ่ะอยากจะเอาออกก็ถอดน็อตเอานะเอาชุดนี้ออกได้ ชุดนี้สามารถถอดออกได้ทั้งซ้ายขวานะถอดเก็บได้นะถ้าเกิดจะไม่ใช้ นะถ้าจะไม่ใช้ประโยชน์ก็ถอดเก็บนะ รถก็สภาพสมบูรณ์นะเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ เป็นทางเลือกนะสำหรับรถมือสองนะเฮียก็คัดสรรให้รถดีมีคุณภาพอีกหนึ่งคันนะ คันนี้วิ่งไป ห้าหมื่น กิโลนะจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะฮะ เป็น เอฟ ซี เก้า เจ นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงนะช่วงยาว หกเมตรห้าสิบ นะฮะ ก็จะเหลือกระบะประมาณ ห้า เมตร ห้าเมตรเจ็ดสิบ นะ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สี่ เก้าแปดเก้า นะฮะเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับรถ บรรทุกมือสองนะให้ลูกค้าได้ เลือกเอาไปใช้งานในธุรกิจเอาไปต่อยอดนะ คุ้มครับคันนี้นะ ถ้าท่านใดใช้ก็ ใช้งานในธุรกิจตัวเองก็ เดือนหนึ่งจ้างเขาสองหมื่นก็เอามาซื้อรถมาผ่อนรถดีกว่านะก็เป็น รถของเราเองนะเราจะชอบพร้อมใช้งานเมื่อไหร่ก็ นำมาใช้งานได้ตลอดนะ ก็ฝากไว้เป็นทางเลือกนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ